อย่างที่บอกไปนะคะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการ kick off นะคะโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ครับ
โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายประเสริฐจันทร์รวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาตินะคะได้มีกำหนดปฏิบัติการนะคะเรื่องของตรวจราชการและขับเคลื่อนนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยการใช้บัตรประชาชนใบเดียวในระยะที่สองค่ะ
ครับ จึงขอเชิญชวนประชาชนนะครับร่วมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับ และก็รับฟังผ่านทางสวทในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ค่ะก็ติดตามกันได้เลยนะคะพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเรามารับชมการถ่ายทอดสดนะคะทาง เอ็น บี ที สอง เอช ดี นะคะหรือว่าทางเพจ Facebook กรมประชาสัมพันธ์รวมถึงทุกๆเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับผม